ไปต่อกันที่ทางด้านของสสจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ยืนยันถึงกรณีที่มีข่าวการปรับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชค่ะ ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นเป็นไม่เป็นความจริงนะคะ พร้อมกับเร่งประเมินผล เจ็ด รัฐมนตรีให้ทันรัฐบาลในการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ นายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวนายกรัฐมนตรีทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีแล้วว่าไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่ แต่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีข่าวว่าปรับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพียงคนเดียวนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะหากจะปรับรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง เจ็ด คนออกจะต้องมีการประเมินผลงานก่อน ซึ่งในการประชุมพรรคสัปดาห์หน้าตนจะสอบถามถึงเรื่องการประเมินผลการทำงานดังกล่าวต่อที่ประชุมพรรคด้วย ทางนี้มองว่าหากจะใช้วิธีตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อทำการประเมินอาจไม่ทันการ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนสิงหาคม ตนจึงจะเสนอว่าให้รัฐมนตรีทั้ง เจ็ด คนของพรรคเสนอผลงานเป็นเอกสารหรือคลิปวิดีโอต่อที่ประชุมพรรคและให้สสของพรรคทั้ง ห้าสิบสอง คนเป็นผู้ประเมินหากรัฐมนตรีผ่านการโหวตด้วยคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถือว่าผ่าน ซึ่งมองว่าเป็นวิธีที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย และเพื่อให้ทันต่อห้วงเวลาของการปรับคณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีด้วย
ถ้าไม่มีคณะกรรมการ ประเมินก็อยากจะให้รัฐมนตรีทั้งเจ็ดท่านเนี่ยเสนอผลงานเป็นหนังสือเอกสาร หรือจะเป็นคลิป หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่อที่ประชุมสสของพรรคทั้งห้าสิบสองคน แล้วก็ให้สสของพรรคห้าสิบสองคนเนี่ยเป็นผู้ประเมิน เพราะว่าสสก็คือตัวแทนของประชาชนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปทำโพลหรือไปทำคณะกรรมการประเมินอะไรเสียเวลา ถ้าหากว่า รัฐมนตรีผ่านการโหวต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าสอบผ่าน
นอกจากนี้นายเทพไทยยังกล่าวถึงการทำงานของ เจ็ด รัฐมนตรีนะคะว่ายังไม่กล้าให้คะแนนล่วงหน้า ขอดูผลงานการทำงานที่เสนอก่อน แต่หากให้ดูภาพรวมการทำงานนั้นในสายตาสสรัฐมนตรีแต่ละคนยังคงมีจุดบกพร่องกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วต้องดูที่มติพรรค เพราะการได้มาซึ่งรัฐมนตรีต้องผ่านมติพรรค การที่จะปรับเปลี่ยนก็ต้องผ่านมติของพรรคด้วยเช่นกันค่ะ